โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับจ่ามอธฮะเกม A.V.A เซิร์ฟเกาหลีนะฮะ โอเควันนี้ก็มาต่อกันเลยฮะ สำหรับปืนที่เขาแจกมาเมื่อคราวที่แล้วก็ M16A2 ไปแล้วนะฮะ รอบนี้ขอเสนอ PMX Reunion นะฮะ ซึ่งตัวนี้ ผมไม่เคยใช้ฮะ พูดจริงๆผมไม่เคยใช้ ก็มีโอกาสได้เอามาลองดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มที่ค่า stat กันก่อนเลย damage 45 หน่วย ระยะการยิง 52.3 หน่วย ความแม่นนัดแรก 89.7 หน่วย ความแม่นขณะยิงรัว 85.5 หน่วย แล้วก็ความแม่นขณะนั่งยิง 92.8 หน่วย อัตราการลั่น 13.07 หน่วย กระสุน 35 นัด และนี่ก็คือความคล่องตัว ซึ่งสายปืนกลเบา คล่องตัวกว่าสาย Rifleman อยู่แล้ว โอเคของแต่ง เดี๋ยวก่อนฮะ ตัวนี้มี skill ติดตัวเหมือนกันลืมบอก โอเค skill ก็คือเหมือนเดิมฮะ ยิงลำตัวยิงแขนเลือดลดเท่ากัน ประมาณนั้นฮะ ไม่นับขานะฮะขาก็ตามสภาพฮะแต่ถ้าลำตัวกับแขนเนี่ยลดเท่ากัน ส่วน ค่าเจาะเกราะมันไม่ค่อยนั่นสักเท่าไหร่ฮะมัน15หน่วยเอง แต่ก็ปืนอื่นมันใช่ด้วยหรือเปล่านะ ใช่ตัวนี้อย่างตัวนี้เจาะเกราะ35มันยังเจาะเกราะเยอะกว่า ข้อ2นะฮะเจาะเกราะ ในตัวนี้ผมว่ามันน้อยไปหน่อยเจาะเกราะแค่15เอง โอเคมาดูของแต่งกัน เริ่มที่ท่อฮะส่วนท่อเนี่ยเป็นท่อพรีเมียมหมดเลยเหมือนคราวที่แล้วเลย โอเค ตัวแรกก็คือท่อ damage ถ้าใส่ไปแล้ว damage ก็จะบวก2แต่ว่าจะลด อัตราการลั่น 0.3 และถ้าเราใส่ เราก็จะได้ skill ของท่อนี้ก็คือ ถ้าหากว่าเรา จำได้ไหมถ้าเราใส่เราจะได้ค่า DMG ใช่ไหม ผมขอไม่เข้าไปห้องซ้อมแล้วนะ เพราะถ้าเข้าแล้วออกบ่อยเนี่ย เกมมันจะหลุดฮะก็เลยขออนุญาตอธิบายดีกว่า ก็คือ ถ้าเรายิงศัตรูหนึ่งนัดเอ้ยไม่ใช่เรา kill หนึ่ง kill เรา kill หนึ่ง kill เนี่ย ปืน damage ก็จะบวก1 kill ตัวที่2ก็จะบวก2 kill ตัวที่3ก็จะบวก3ซึ่ง ก็จะตันเพียงแค่3ฮะ damage ก็จะบวกได้แค่ 3 แต่ถ้าคุณโดนยิงแล้วตุย ค่านี้ก็จะถูก reset ให้เป็น0เหมือนเดิม คุณต้องไป kill ใหม่ แต่ถ้าไปเล่นกับ AI มันบอกว่าต้อง kill ให้ได้ 10 kill ถึงจะบวก 1 และบวกได้เยอะสุดคือ 5 ซึ่งไม่รู้ผมก็ไม่เคยเอาไปยิง bot เหมือนกัน <laughs> โอเคประมาณนี้ฮะ ตัวที่ 2 คือท่อระยะ ซึ่งก็จะบวกระยะการยิงถึง 2.5 หน่วยเลยทีเดียว แต่ว่าจะลด damage 1 หน่วย ส่วน skill ถ้าเราใส่เราก็จะได้รับ skill ค่าระยะนะ เหมือนเดิมฮะ ถ้าคุณ kill 1 kill ระยะก็จะบวก 1 kill ตัวที่ 2 ระยะก็จะบวก 2 kill ตัวที่ 3 ระยะก็จะบวก 3 ซึ่งก็จะตันเพียงแค่นี้ ถ้าคุณโดนยิงแล้วตุย ค่านี้ก็จะถูก reset กลับไปเป็น0เหมือนเดิม คุณต้อง kill ใหม่ โอเคนะฮะสำหรับท่อระยะ โอเค ต่อมา ท่อความแม่น ใช่ ท่อความแม่นใส่แล้วจะลดระยะ 0.4 <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ลดระยะดิ มันจะลดความแม่นแทนนะ ลดความแม่น 0.4 แต่ใส่แล้วจะได้รับค่าความแม่นหรือค่า ACC นะฮะ ซึ่งถ้ายิง kill แรกค่าความแม่นก็จะบวก 15% ส่วน kill ที่ 2 ก็ 30% ฮะ kill ที่ 3 ก็ 45% ซึ่งก็จะตันเพียงแค่ 45% เท่านั้นนะฮะ ถ้าคุณโดนยิงแล้วตุย ค่านี้ก็จะกลับไปเป็น 0% เหมือนเดิม ต้อง kill ใหม่นะฮะ ประมาณนี้ ต่อมาท่อลั่น ท่ออัตราการลั่น ซึ่งมันก็จะบวกอัตราการลั่นเท่าไหร่วะ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เอากดผิด มันต้องอย่าเพิ่งใส่ดิ บวกอัตราการลั่นถึง 0.7 หน่วยเลยทีเดียว แต่ว่าจะลดระยะ 1.1 หน่วย แต่ใส่ไปแล้วจะได้รับ skill ในการบวกค่าอัตราการลั่นฮะ ซึ่งถ้าคุณ kill 1 kill ค่าอัตราการลั่นก็จะบวก 0.2 kill ตัวที่ 2 ก็จะบวก 0.4 kill ตัวที่ 3 ก็จะบวก 0.6 ซึ่งก็จะตันเพียงแค่ 0.6 เท่านั้น ถ้าคุณโดนยิงแล้วตุย ค่านี้ก็จะ reset กลับไปเป็น 0 เหมือนเดิม ต้อง kill ใหม่นะฮะโอเค แล้วก็ท่อสุดท้าย ท่อนี้จะไม่ได้รับค่าอะไรเลยนะฮะ เพียงแต่ว่า skill ของมันก็คือ ถ้าคุณใส่ ก็จะได้รับ ในการยิงถ้าเรายิงศัตรูปั๊บเนี่ย มันมีโอกาสติด critical 50% ฮะจะทำให้ปืนของศัตรูเนี่ย ติด stun ฮะก็คือแบบมันจะยิงเราไม่โดนอ่ะ ประมาณนั้นฮะ เหมือนจะทำให้ปืนลวนอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะใช่มีโอกาสติดถึง 50% เลยทีเดียว นี่คือ skill ของท่อนี้ฮะ แต่ข้อเสียก็คือ ท่อนี้จะลด damage 1หน่วยฮะ ประมาณนั้น <laughs> โอเค และมันมีไกฮะของแต่ง ไกไม่ใช่พรีเมียมฮะเป็นของธรรมดา ซึ่งไกตัวนี้ก็จะบวก ความแม่นนัดแรก 0.3 หน่วย และความแม่นในการยิงรัว 1.8 หน่วยนะฮะ ส่วนตัวที่ 2 จะบวกอัตราการลั่น 0.9 หน่วยแต่จะลดความแม่นในการยิงรัว 1.2 หน่วยนะฮะ แล้วก็กริปมือ กริปตัวนี้ ก็จะบวก ความแม่นในนัดแรก 0.3 หน่วย แล้วก็บวก ความแม่นในการยิงรัว 0.3 หน่วยเท่ากัน ส่วนกริปนี้ ก็จะบวกความแม่นนัดแรก 0.3 หน่วยแต่ว่า จะลดความแม่นในการยิงรัว 0.7 หน่วย ประมาณนั้น โอเค ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เก็บเสียงได้ไหม ไม่ได้นะฮะลองกดดูแล้ว โอเคประมาณ4นัดตาย โอ้เล็งยิงจะลั่นช้าหน่อยฮะ โอเค โอเคเดี๋ยวเรายิงรัวหน่อยดิ เดี๋ยวขึ้นไปเส้นตรงเลย <laughs> แล้วก็ยิงแบบคุม ยิงแบบคุมก็ดีดขึ้นไปฮะแต่ก็ไม่ได้เบี้ยวมาก โอเคเล็งยิง ยิงรัว โอ้เซขึ้นซ้ายฮะแหม โอเคยิงแบบคุม ยิงแบบคุมก็เกาะกลุ่มกันดีฮะแต่เสียอย่างเดียวมันลั่นช้าไปหน่อย <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้า PMX Reunion นะฮะ ก็ยังไม่เคยลองเลยฮะเดี๋ยวจะเอาไปลองลงสนามนี่แหละ <laughs> โอเคฮะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้ ยังเหลืออีกหนึ่งปืนฮะเป็นปืน sniper ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยฮะ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยโอเค แล้วก็อย่าลืม ฝากติดตาม sniper อีกปืนหนึ่งนะฮะในคลิปหน้านะฮะโอเค วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Нашего убили. Граната! Спасибо! Перезаряжаюсь! Man down! Reload! I'm reloading! Reload! Fire in the hole! I'm reloading!
I'm reloading! Excellent! Reload! It's the enemy! Перезарядка магазина. Перезаряжаюсь. Fire in the hole!
Благодарю.
Reload! Thank you! Thank you! I'm reloading! Fire in the hole! Grenade! Straight ahead! Thank you! I'm reloading! Enemy grenade! I'm reloading!
Меняю магазин.
Fire in the hole! Grenade! Reload! Enemy down! Enemy grenade! Reload! Grenade! Straight ahead! I'm reloading! Fire in the hole! Reload!